เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหางเทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
น้อยมาแล้ว อย่าตีฉันฉันยังเด็กอยู่เลย
สุดยอดไปเลย มังกรซ่อนกาย
กิเลนน้อยมาแล้ว
ถ้วยสมบัติทอง ถ้วยสมบัติทอง
มังกรซ่อนกาย
เงินทองไหลมา
สุดยอดไปเลย เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง โชคหล่นทับ
ถ้วยสมบัติทอง
วงล้อหมุน
สุดยอดไปเลย
เลน้อยมาแล้ว
พวกเจ้ารู้จักมวยไทยหรือเปล่า ถ้าอยากจะท้าประลองแล้วก็เดี๋ยวจะทำให้สมหวังเดี๋ยวนี้ละ
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
สมบัติอยู่ในมือใต้ล่าเป็นของ
จิตวิญญาณแห่งมวยไทยฝังรากลึกลงในใจข้าไปแล้ว
เปลือกหอยไข่
จิตวิญญาณแห่งมวยไทย
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
ฝังรากลึกลงในใจข้าไปแล้ว
ไว้ชีวิตด้วยเธอ
ทำไมทุกครั้งถึงต้องเป็นข้าด้วย
อ้าว นี่เจ้าก็เป็นนักสู้งั้นเหรอเนี่ย ถ้าอยากจะท้าประลองแล้วก็เดี๋ยวจะทำให้สมหวังเดี๋ยวนี้ละ
เจ้าร้ายกาจมาก
จิตวิญญาณแห่งมวยไทยฝังรากลึกลงในใจข้าไปแล้ว
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง สุดยอดไปเลย
ถ้วยสมบัติทอง
เจ้าร้ายกาจมาก
มังกรซ่อนกาย
ลาลาลา ข้าคือปลาปักเป้าน้อยที่จะระเบิดแล้ว
ไว้ชีวิตด้วยเธอ
ตีหินแล้วจะระเบิดแล้ว
มังกรซ่อนกาย
พวกเจ้ารู้จักมวยไทยหรือเปล่า
ลูกแก้วล่อมังกรคู่ มังกรสายฟ้าพิโรธ เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
อ้าว นี่เจ้าก็เป็นนักสู้งั้นเหรอเนี่ย
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็น
เงินทองไหลมา ให้เรียบเลย ข้าพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
เจ้ามังกรให้ข้าเฝ้าสมบัติเหล่านี้ถึงแม้ว่าข้าจะไม่เข้าใจมันก็ตาม
พวกเจ้ารู้จักมวยไทยหรือเปล่า อ้าว
อย่าตีฉันฉันยังเด็กอยู่เลย
นี่เจ้าก็เป็นนักสู้งั้นเหรอเนี่ย
ข้าเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
อ้าว นี่เจ้าก็เป็นนักสู้งั้นเหรอเนี่ย
ข้าถือสมบัติเหล่านี้มาสามร้อยปีแล้ว
เจ้าจะอ่อนโยนกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหม
อ้าว นี่เจ้าก็เป็นนักสู้งั้น
เจ้าร้ายกาจมาก
มังกรซ่อนกาย
เหรอเนี่ย ถ้าอยากจะท้าประลองแล้วก็เดี๋ยวจะทำให้สมหวังเดี๋ยวนี้ละ
เจ้าร้ายกาจมาก อย่าตีฉันฉันยังเด็กอยู่เลย
อ้าว นี่เจ้าก็เป็นนักสู้งั้นเหรอเนี่ย
จากชิปกระจาย อย่าตีฉันฉันยังเด็กอยู่เลย
จิตวิญญาณแห่งมวยไทยฝังรากลึกลงในใจข้าไปแล้ว
Perfect จากชิปกระจาย เจ้าจะอ่อนโยนกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหม
สุดยอดแก้แค้นเลยอย่างแน่นอน
จากชิปกระจาย
เงินทองไหลมา ถ้วยสมบัติทอง ถ้วยสมบัติทองถ้วยสมบัติทอง
มังกรซ่อนกาย
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย ทำน้องตกใจหมดเลย
ถ้วยสมบัติทอง
มังกรซ่อนกาย
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
ลาลาลา ข้าคือปลาปักเป้าน้อยที่จะระเบิดได้
พวกเจ้ารู้จักมวยไทยหรือเปล่า อ้าว นี่เจ้าก็เป็นนักสู้งั้นเหรอเนี่ย